น้ำนมคือสิ่งสำคัญคุณบอล
ถูกต้องครับ
ทั้งหมดนี้เจ้าบ่าวนะคะก็จะมอบให้กับทางด้านของฝ่ายเจ้าสาวอีกครู่เดียวเราจะได้ทราบแล้วค่ะว่ามีอะไรบ้างแบบคร่าวๆนะคะ
โอ้โห
โอ้ทองรูปพรรณเครื่องประดับ
เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันแล้วแหละ
เปิดหมดไหมคะเปิดหมดไหมคะ
เปิดหมดไหมครับ
เยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินค่ะ
ก็เยอะขนาดที่ว่าเมื่อเช้า
ยังไงคะ
เจ้าบ่าวนำเอาสินสอดมาบอกส่งให้กับทีมงานเราเพื่อจัดเตรียม
แล้ว ค่ะ
สินสอดที่เอามาทั้งหมดสามกระเป๋าลากนะครับ
สามกระเป๋าลากนะคะ
สามกระเป๋าลากจริงๆครับ
ลากแบบเดินขึ้นเครื่องได้เลย
และเมื่อเอามาฝากเราไว้ เราให้คำตอบกับเจ้าบ่าวไปว่า
ดิฉัน
ไม่รับฝากครับ
ไม่รับค่ะ <laughs> มาจำนวนมหาศาลมากค่ะ
มหาศาลมากครับ
เอาละค่ะเท่าที่ฉันเห็นอยู่ในขณะนี้คุณบอลคะคุณบอลนรทรัพย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านคะจำนวนเงินทั้งสิ้นอย่างที่เห็นอยู่ที่ไม่นับที่โอนแล้วนะคะอีกเยอะมหาศาล
ครับผม ครับ
จำนวนเงินสดทั้งสิ้นสี่ล้านบาทปรบมือดังๆให้กับเงินสดที่วางอยู่บนเวทีในขณะนี้ยังไงคุณจะเกทับดิฉันอย่างไร
นอกจากนี้ คุณปอ
ค่ะ
เห็นกล่องแดงๆไหมครับ
เห็นค่ะ
วันนี้ทองนะครับ เป็นทองคำแท่งจำนวนหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะโอ้โหยังไม่นับในเซฟค่ะคุณบอล
ยังยังครับ ถ้าเอามาทั้งหมดวันนี้เราไม่สามารถนับกันได้
เอามา ดิฉันต้องเรียกทั้งสภมาเลยทีเดียวเชียวนะฮะและยังไม่หมดคุณบอลดิฉันเกทับคุณชุดแหวนเพชรทองรูปประพันธ์ทั้งหมดจำนวนเกินสิบบาทถึงยี่สิบบาทค่ะและยังไม่รวมอื่นๆยังอีก
<laughs> ยัง ยัง
ค่ะ
เห็นพานที่เป็นแฟมไหมครับ
ทำไมเอ่ย
โฉนดที่ดินอีกจำนวนสิบใบครับ
เอาปรบมือดังๆให้โฉนดที่ดินค่ะ
ซึ่งไม่ทราบว่า location ไหนระหว่างในเมืองขอนแก่นและแถวโนนสแบงทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดเอาแล้วแล้วคุณรวบตึงเลยแล้ว
หมดแล้ว
และทั้งหมดนี้คือพิธีตรวจนับสินสอดและแจกสินสอดยังอีก
มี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 โรเล็กด้วยมีโรเล็กด้วยนะ
และนาฬิกาโรเล็กซ์นะคะทั้งสิ้นสี่เรือนค่ะ
โอ้โห
และที่ใส่อยู่และยังไม่นับที่เก็บไว้ในเซฟนะคะอีกเยอะค่ะดิฉันขออนุญาตเพราะว่าถ้าพูดหมดนี้เวลาหมดแน่นอนคุณบอลไปกันต่อเลยค่ะดังนั้นเองดิฉันจะเข้าสู่พิธีโปรยของมงคลลงบน เอ่อสินสอดทองมั่นทั้งหมด ดังนั้นเอง เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ของเราได้ทำการจัดเรียงสินสอดปูสินสอดกันก่อนนะคะ ถ้าต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบ เมตรค่ะคุณบอล
เยอะมากครับ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราก็จะได้ทำการนำเอาสินสอดลงมาจัดปูเรียงให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับ จากนั้นจะได้เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาว
ค่ะ
โปรยสินสอดนะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นธัญพืชมงคลคุณปอ
ใช่แล้วค่ะ
ถั่วงาข้าวตอกดอกไม้ลงบนสินสอดนะครับ โดยผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็จะได้ร่วมกันโปรยและก็ร่วมกันกล่าวคำอวยพรด้วยนะครับ
ค่ะ นี่คือสินสอดทองมั่น นี่คือของมงคล นี่คือสิ่งดีๆ ที่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวได้จัดเตรียมมามอบให้กับฝ่ายเจ้าสาว ถือเป็นค่าน้ำนมแทนคำขอบพระคุณอย่างสูงยิ่ง ที่เปิดโอกาสและมอบลูกสาวคนสวย สวยจริงๆ สวยมากๆ ระดับซุปเปอร์สตาร์
ใช่ครับต้องบอกว่า
ให้กับเธอ
สินสอดที่เห็นวันนี้ครับ ที่เราตื่นตาตื่นใจเนี่ย
ค่ะ
ทุกท่านคิดว่ามากแล้วนะครับ สินสอดที่อยู่ทั้งหมดนี้ไม่ได้มากเลยครับ ถ้าเทียบกับความรักของทั้งสองที่มีมอบให้แก่กัน
เพราะ
ที่พวกเราเห็นการเติบโต เรื่องราวความรักของทั้งสองท่าน เพราะฉะนั้นแล้วสินสอดวันนี้ประมาณค่าไม่ได้กับความรู้สึกและความรักที่ทั้งสองมีให้ต่อกัน ถ้าเห็นด้วยปรบมือหน่อยได้ไหมครับ
ว้าว ดังนั้นคุณแม่นะคะจะได้ทำการปูเรียงสินสอดนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เชิญปูเรียงสินสอดได้เลยค่ะ เพราะด้วยความที่เยอะมากให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ของเราได้ช่วยปูเรียงสินสอดนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เงินทองทั้งหมด ยิ่งปูยิ่งมีแต่เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ
ยิ่งหายิ่งมีแต่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะสองท่านนี้ว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาว ขยันหามากคุณบอล
ขยันครับ ผมเพิ่งจะเห็นเมื่อสักครู่ว่าวันนี้เป็นพิธีมงคลสมรสหรือจัดงานแต่ง หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปทั้งสองเดินสายยาวเลยนะครับ
ยาวค่ะ
นี่คือความขยันนะครับของทั้งสองท่านจริงๆนะครับ ที่ทุกคนชื่นชม และก็เฝ้ามองดูการเติบโตของทั้งสองท่านมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตนะคะ ให้คุณแม่ทั้งสองเก็บเอ่อสินสอดทองมั่นทั้งหมด และก็จะเหลือเพียงแค่แหวนหนึ่งคู่เท่านั้นที่เธอทั้งคู่จะต้องประคับประคองชีวิตคู่ ประคับประคองความรัก และก็เดินทางออกจากบ้านจากเรือน ซึ่งวันนี้มาขออนุญาตออกบ้านออกเรือนอย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะไปเดินหน้าและก็ไปหาด้วยกัน ยิ่งหาอย่างที่บอกยิ่งเยอะ ยิ่งหายิ่งมาก และนี่แหละค่ะ ความรักของทั้งคู่ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งอยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้าน ก็เป็นอีกหนึ่งแรงใจที่ทำให้มีวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ เถ้าแก่และก็คุณแม่ของเจ้าสาวจะเหลือเพียงแค่พันแหวนไว้เพื่อที่จะให้ทั้งสองได้ตีตาจองอย่างเป็นทางการนะคะคุณบอลล่า
ถูกต้องซึ่งจะใช้ในการสวมนะครับในช่วงของพิธีในการสวมแหวนมั่นนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่านี่คือบรรยากาศแห่งความชื่นมื่นนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากแขกผู้มีเกียรติหลากหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะครับ โดยเฉพาะบรมครูแห่งวงการหมอลำนะครับ วันนี้คุณแม่ชวีวันดำเนินนะครับ แม่ก็เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานคนสำคัญด้วยนะครับนะครับ นอกจากนี้ท่านในห้างทวีชัยจากท็อปไลน์ครับ ท่านน่ารักมาก ท่านเดินมาร่วมตั้งแต่ในขบวนขันหมากนะครับสำหรับท่านในห้างวันนี้
ค่ะ เป็นฝ่ายเจ้าบ่าวเลยนะคะ
ใช่ครับน่ารักมาก
นำพาเข้ามาภายในงานเลยนะคะ
ครับ และมีอีกหลากหลายท่านเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะได้แนะนำในช่วงของการผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ
ด้วย